สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผม เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปฝึก สูตรขวัญพยาบาลเกษียณ แน่นอนครับในช่วงเดือน สิงหากันยาของแต่ละปีแต่ละปีนั้น จะมี ข้าราชการเกษียณนะ หนึ่งในนั้นก็อาจจะมีพยาบาลเกษียณนะครับ นะ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลต่างๆก็อาจจะมี แต่ละปีแต่ละปี เพราะฉะนั้นเมื่อ มีการเกษียณจังซี่พอพาม นะสามารถที่จะ เลือกเอาบทสูตรขวัญพยาบาลเกษียณนะโดยตรงเลยทีเดียว นะครับซึ่งมีการเรียบเรียงหรือว่าแต่งขึ้นมาใหม่โดยกระผมเองนี่ละนะครับ บัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการฝึกซ้อมเอาไว้ เนื้อหาและทำนอง สิเป็นจังใดขอเชิญรับชมรับฟังกันณโอกาสนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียเสียมือนี้แม่นมืองามยามนี้แม่นยามดี สุขใจเสีย สวัสดี ลาโภนะโมพุทธายาขอเดชาเดโช องค์พุทโธ ธัมโมสังโฆให้มาปกป้องคุ้มพี่คุ้มน้อง ชาวโรงพยาบาลสตึกรวมทั้งซุมพี่น้องของเจ้าคู่สุคน บัดนี้ผู้ขาพ่อพรามเอกราช บุญอาจการสิได้ ขอโอกาสอนุญาตบัดนี้เลิกดีแล้วสิสู่ควร จึงขออัญเชิญองค์ไทยเทวราชราชาภูมิหูตาทิมอยู่สวรรค์ถึงฟ้า โปรดได้มาทุกสันหันลงมาทางหลุมมาหาสุมหมู่ผู้ขายาลอสาอยู่นาน มาประทานพรให้อวยใจถูกหมู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท่มนุษย์คน บัดนี้ได้เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการขอประทานเดชะชนะภัยทั้งหลายด้วย มหาละลวย รับรื่นทำแนวใดก็ให้ง่ายให้สบายผ่านพ้นผลได้ดังประสงค์ บัดนี้สุมหมู่เฮาพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตา คุณยายทุกคนมวลผอมเชิญเข้ามานั่งล้อม พร้อมเพียงกันถูกฝ่ายมา กระจายอ้อมไว้เป็นแนวรวมแม่นห่วมกันนะ ตอนสำคัญแล้วเด้อทำพิธีบายสีอ่อนงามเป็นตาอ่อนสอน แสนสะอ่อนแท้แท้และแล้วประทับใจ มีเป็นพวงดอกไม้สลับสีดีสวยเด่นไผมาเห็นแล้วกาตองมองแล้วได้อิ่มตา ห้อยเป็นพวงไรยาได้เป็นสองมองเห็นกลีบศอกสันมันเหลื่อมสะเงียมตา มีทั้งยอดช่อฟ้าประดับประดาตกแต่งแยงทอได้ผัดแห่งปืมบ่ลืมแล้วประทับใจ ขอเชิญเจ้าพี่น้องชาวโรงพยาบาลสตึกถูกฝ่ายทั้งหญิงชายพังผอมให้มาหลอมสู่ภา ขยับเข้ามาทั้งพุ่นให้มาหนุนยาใดเปียวให้มาเกี่ยวอ้อมไว้หลายสัญญาวันไหว กำลังใจในครั้งนี้มันสำคัญคักเอานี้รวมเอาคุณงามความดีของพี่น้องประคองไว้แม่นซอยการ จุดประสงค์ครั้งนี้นั่นมันสำคัญคักเอานี้ย้อนว่าพี่น้องเจ้าเข้านี้ได้เกษียณ ผ่านบทเรียนมาแล้ วชีวิตราชการได้โพผ่านมาขากล่วงเลยมาแล้ว มีหลายแนวหลายเว้าคันเอาโคสู่ยางทั้งใดยางได้วิ่งมาแล้วโคสู่อัน ได้ครบครันสาแล้ว บริการด้านชีวิตตั้งแต่ตำอิดแรกเริ่มไปหอดเท่ามือตายเจอมาหลายคนแล้วพยาบาลช่วยชีวิตได้อุทิศเพื่อพี่น้องพ้องสู่ช่วยเหลือ จิตใจได้เอื้อเฟื้อกาลุนบุญอยู่ทรงในใจบอกตามตรง กายนั้นเหน็ดเหนื่อยล้าก็ยังสู้บ่ถอย เป็นพยาบาลตั้งแต่โตน้อยน้อยคอยเบิ่งบ่มีหลงบ่พะวงนำหยัง เว้นบายดึกหรือเสาพยาบาลคอยเฝ้า ตามอาการสัญญาณชีพเจ้าก็ได้เลี้ยงเลียบดูแลไว้เป็นอย่างดี เสียงโวยวายเตียงนั้นหรือ ตึงตั้งเตียงหนีเร็วรีบด่วน เพราะในใจยังใครครวญหวนนึกถึงในติ้งเกี่ยวอยู่บ่แพ้ถึงสีแยกกะบ่คาน พยาบาลทุกสันทั้งตึกในและตึกนอกโอพี่ดีกะพองนั้นอีอาซ้ำตืมแถม แนมลงไปแต่เขา ผลบุญของเฮาได้มาสู่ อยู่มาจนหอดมือนี้มีหลายหล่นบ่อประมาณวิชาการนั้นก็ได้พัฒนาบ่ได้ขาดให้ฉลาดเลิศล้ำทรงคุณค่าแต่ผ่านมา บางได้เป็นหัวหน้าพยาบาลตำแหน่งใหญ่รับผิดชอบทุกหัวใจได้ดูแลน้องๆ แถมซ้ำนำบ่ เศร้า ต้องอดเอายามนานเป็นผู้นำองค์กรต้องใจแข็งเอาไว้ก่อนบางครั้งนอนบ่ได้คิดนำน้องพองงานมาตรฐานกลับมาคำค่าคอแน่นจอลอทั้ง HA หาสอนั่นนอ คิดแล้วอ้างพอหลอพออยากห้องให้สวงใจ แต่ก็ปฏิเสธบ่ได้ ระบบเพิ่นมากำกับก็ต้องเลยยอมรับเหตุไปตามนั้นหลายวันเดือนปีคอยถอยมาเกษียณอายุระบุ60 ปีแล้วบัดนี้สิหนีแล้วแม่นห่างไกล แสนอาลัยนำเจ้า พี่พี่ทั้งหลายแสนเสียดายนำดี พี่สิหนีไกลแล้วเสียงแซวแซว ทางผุนโซกันถามข่าวว่าถึงข้าวแล้วตีว่าถึงข้าวแล้วตีปีนี้พี่เกษียณ ให้แวะเวียนมาบางเห็นกันให้ถามไทยอย่าสิได้ลืมไล จากไปแล้วบัดนี้หนีแล้วอย่าสิลืม เมื่อใดฟ้ามืดครึมเป้าเปียวให้เหลียวหาทินเคยไปเคยมาแวะเวียนกันใด หากว่าใดรวยลำให้แวะเวียนมาเด้อผีคันได้เป็นเศรษฐี มาหาน้องก็ได้สิพาไปไหวเฮ็ดบุญ บัดนี้สิได้เศร้าทำแล้วงานราชการที่เคยอยู่เสียไปเป็นปูและยาเท่าเน่าข้างอยู่วางใด ขอกำลังใจเจ้าให้เข้มแข็งเด้ออีพีให้ได้เป็นโฮมโพสี แก่ลูกหลานทวนหนาอย่ามีลาเสื่อมถอย คอยดูแลลูกเต้า หลานเหลนให้มันใหญ่ให้ลูกหลานก้าวไปได้เจริญมากล้นคนใดยกย่อ พอจะถึงเวลาแล้วสิพาเลี้ยงเอาขวัญขอเชิญชวนทุกคนได้โฮแซวเสียงห้องลองตะโกนเอาเด้อเชิญขวัญเด้อยาสาดวนเชิญเอาขวัญพี่พี่ข้าวนี่ยาสินานว่ามาเยขวัญเอ้ ขอแต่พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะ คอยจากเชิญเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนาคำ สิบหมอสันดำลุกมา แต่ผู้หน่อย30หมอหน่อยลุกมาแต่เมืองสวง40หมอหลวง ลูกมาแต่เมืองฝ่า50หมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้ห้อง มา ซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะ หมอเหล่านี้บ่แม่นหมอ ธรรมดาคาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เขา หมอเท่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วนำเต้าแก้วออกบอกกินเย็น เย็นก็หักเย็นดีอีหลี เหมือนลานสีอยู่ฝากฝ่ามีข่อยขาล่วงลาย มีงัวควายหลายคำของสร้างมาออกเนื่องนั้นคำตันแก้ววิเศษ ขอจงเป็นเหตุให้โยสุมกินเย็นทุกยาได้เห็น เห็นยาได้ไก่มีแต่ใดกับใดมีแต่ดีกับดี ขวัญเจ้าไปประชุมอยู่รอพ่อชอรอพ่อสอขวัญเจ้าไปประชุมอยู่สสจ บุรีรัมย์ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย คันแม่นขวัญมาแล้วพามสีเหล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทวนนารำเอารีบด่วนขอเชิญชวนพี่น้องผองท่านได้ลำเอา เด้อ สิทธิกา ลิยันตันทางการโตสินทิลาโพนิรันตรังสิทธิเตโช ชัยโย นิจจังขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนอง เงินไหลกองทองไหลมาแม่นสุวรรณบ่มีเห็นนั่นแม่นของเข็นหายให้มีชัยเหนือถูกหมู่ ขอให้อยู่แซมสอยเย็นใจอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลังมาห่มสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอไผลแล้วมีสติอยู่ถูกเมื่อ ให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพองขาดเขิน คนสรรเสริญย่อยองสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วคู่สู่คนเด้อ ชัยยตุภวังชัยยมังคลังก็ขาดเทิน นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะนะมะอะอุสาธุสาธุสาธุ ดับนี้ก็คือตัวอย่างบทสูตรขวัญสำหรับพยาบาลเกษียณนะครับ ฟังแล้วถึกอกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่นะครับเด้อ จะได้พอกันใหม่ในคลิปดีๆต่อไปในภายภาคหน้า สำหรับผู้ที่อยากบูชาคู่มือบายศรีสู่ขวัญในก็มีอยู่2ชุดแล้วนะครับชุดที่1ชุดที่2นะครับกลิ้งกลังเข้ามาโทรเข้ามาเด้อ 0918325641 ท่านได้บูชาไปเพื่อเอาไปฝึกซ้อมประกอบกับ YouTube ของเขาในละในคลิปต่างๆการรับรองว่าได้ไปแล้วนี่ก็สามารถเอาไปฝึกซ้อมได้ นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ